เปิดร้านค้าตั้งแต่เช้านะครับ คู่ยักษ์ แล้วก็ เสีย เฮงเฮง เฮงเฮงพาณิชย์ เดี๋ยวมาเบิ่ง คู่ยักษ์เพิ่นขาย อ่า อีหยัง อันนี้คือบักยมดองอันนี้มันเป็นอีหยังนี่คู่ยักษ์นี่ อันนี้
องุ่นครับ
องุ่นส่วนอันนี้ล่ะบักม่วงน้อยม่วงป้าบ่
บักดันครับ
บักดันโอ้น้ำจิ้มนี่เจ้าเฮ็ดแต่สูตรน้ำจิ้มนี่
ครับ
เฮ็ดอันนี้เป็นสูตรใส่หยังนี่ใส่น้ำตาล
ครับ
อันนี้ใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือ
เกลือ
ผงชูรส อ่า คือบ่ลองเอาน้ำปลาแดกไทยคั่วหมัก
มันคนละอย่างครับ
โอ้มันคนละอย่างโอ้เขาเจ้า ซื้อแล้วก็สิต้อง อ่า ต้องไอ้ตักใส่ถุงให้เขาเจ้าเห็นบ่
แมง
พี่น้องครับเดี๋ยวสิถามผู้ยาบุงว่า เอ่อขายไอ้บักดัน ดอง แล้วก็บักยมดองแล้วก็องุ่นดองนี่ ขายไปตั้งแต่จักบาท
สิบบาท
สิบบาทขึ้นไป ห้าบาทบ่ขายบ่
ห้าบาทบ่ขาย
โอ้บ่ขายห้าบาทบ่ขายอืม
บาทเก้าบาท
สามบาทสิบบาทสามบาท อ่าตอนนี้ก็คือ เพิ่มสั้นว่างของเป็นขนมนะครับพี่น้องเป็นขนม ส่วนนี้ก็เป็นตู้แช่ มีเครื่องดื่ม บ่ว่าเป็นเบียร์เป็นอ่าน้ำอัดลมเป็นเครื่องดื่มหลายๆยี่ห้อนะครับแล้วก็ อ่ากาแฟนะครับกาแฟ แล้วก็เย็นๆตอนนี้อ่า ของเฮาอยู่ร้านนี่มีทุกอย่างบ่ละเฒ่าแจ้อืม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 เอาเอามีทุกอย่างพี่น้องครับเดี๋ยวก็สิไปตลาดขึ้นมาที่นี่ ไปตลาดอืม โอ้ขายดีว่าคุณอยากขายดีครับคุณว่า
ขายดี
ขายดีตอนเช้านี่ขายดีครับอืม บ่ต้องให้ผู้ใดเซ็นเด้อ
บ่ใช่หรอก
เออให้มีคนเซ็นเลยมันบ่ดี เอาพี่น้องครับมื้อนี้ก็ อ่าถือว่า อ่ามื้อ หวย ออกนะครับอืมถือว่ามื้อรอเงินเทวดานี่พี่น้องครับบ้านเลขที่เอา บ้านเลขที่เจ็ดแปดพี่น้องซื้อเอาเด้อ บ่บอกหรอกว่าฝันจังได สำหรับพวกที่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหวามื้อนี้เนาะ อืม ฝันได้เลขตัวไหนวะ
โอ้ยฝันว่าแต่เมียเมียกลับขึ้นมาขับรถเข้ามานี้
โอ้ฝันว่า <laughs> ว่าขับรถมานี่อ๋อฝัน
สงสัยเลขเก้าเมียเก้าเข้ามา
โอ้เขาขับรถเข้ามานี่
ขับรถเข้ามาไม่ได้เบิ่งทะเบียนรถดูปอดมัน
ว่าได้เบิ่งทะเบียนรถดูปอดมัน
บ่ได้ถามมัน
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ยบ่รอเรียนหรอก เขาจะเป็นโรคซึมเศร้า
อืมไม่ได้ล้อเลียนเสียงผู้ใดหรอก
แม่
อ่าสรุปแล้วก็คือว่าฝันว่า เมียเก่า ขี่รถเข้ามาเฮียน
อืม แม่น
เมียเก่าขี่รถเข้ามาเฮียนกับพี่น้องแล้วก็
ต่างจากมันอีได้
ห่วย
มันหลายคนซุ่มเก่า
โอ้ โอ้มันดูหลายคนซุ่มเก่า ฝันว่าเมียเก่าขี่รถเข้ามาในเฮียนรถรถรถอย่างรถเครื่องหรือรถ
รถปิกอัพ
รถปิกอัพอืม รถ
ขับรถเข้ามาจอดหน้าบ้าน
อืม
สงสัยออกบ้านเลขที่
บ้านเลขที่ก็คือเจ็ดแปดเนาะเจ็ดแปดพี่น้องครับบ้านเลขที่เจ็ดแปดอืม
วันว่าอีโป๊กนี่แหละเข้ามา
<laughs> ผมไอ้โปกเข้ามาไอ้โปกก็คือ ไอ้ฝนนะครับไอ้ฝนนะครับเข้ามาแต่ว่าขันว่าได้เบิ้งบ้านเลขที่มันเบิ้งแตหนามัน มันเข้ามาแล้วมันมันลงเฮียนบ่
บนลงหอรถ เจ้าของสั่งมันน่ะก็อย่างนี้
<laughs> ขอต้องอย่างนี้เอา
บ่เว้านำปอดมัน
<coughs> พี่น้องครับ กะ คือสายันเพิ่นฝันว่าอ่าเมียเก่าเพิ่นนะครับอืมฝันว่าเมียเก่าขี่รถเข้ามาขี่รถเข้ามาแล้วก็อ่า น่าจะบ่เห็นทะเบียนรถครับในความฝันแก
บ่เห็น
บ่เห็นก็เลย เอาตั้งแต่อ่า
ก็มีสีหันละรถสีล้อ
เออมีซีซีล้อ
ผู้หญิงก็สี
เออเออห่วยสิเป็นซีซีบ่
อยากแม่มัน
<laughs> บ้านเลขที่เจ็ดแปดพี่น้องได้เจ็ดแปดส่วนผมนะครับในบ้านนี่ก็คือฝันอ่า
นั่นเมียเก่า
อันนี้ฝันเห็นหลวงปู่นะครับหลวงพ่อสาย
เมียใหม่ได้เมื่อวานนี้
<laughs> สายทองเจตมูได้เมียใหม่ได้สายันครับพี่น้องครับได้เมียใหม่แล้ว อ่าได้เมียใหม่แล้วอ่าหลวงพ่อสายทองเตชะมูได้ฝันว่าปู่เพิ่นสิไปไปไปกราบเพิ่นแล้วเพิ่น บ่มีเงินกลับบ้านมาที่บ่มีเงินเลยเว้าเล่นกับปู่ว่าบ่เว้าเล่นบ่อีหลีโอ้ยปู่ลูกหลานบ่มีเงินเด้อปู่จกให้ ปู่จกให้อ่า อ่า สี่พัน บาทครับเป็นแบ่งพันสี่พันเป็นแบ่งพันสี่ใบแล้วก็สี่พันบาทอ่าสี่สี่ใบนะครับจากนั้นก็กะกองก็เลยมาซื้อลอตเตอรี่อยู่มื้อวานนี่ครับผมก็มาซื้อลอตเตอรี่อยู่
วันแน่
ได้ลอตเตอรี่อยู่ที่อ่า
นี่ฝันว่ามันขับรถแบบนี้
เออฟันรถขารถนี่รถขาไปแผงตัวนี้ไหม
นั่นละมันมีกล่องส่งของ
เออ นี่ครับพี่น้องก็ได้ซื้อตัวนี้มาเลขตัวนี้มาครับ แปดแปดห้าศูนย์สี่เป็นยังคือต้องซื้อศูนย์สี่ก็เพราะว่า ปู่เอาเงินให้ อ่าอ่าแบ่งพันสี่ใบนะครับ สี่พันบาทรวมแล้วไปสี่พันบาทก็เลยซื้อตัวนี้ละลอตเตอรี่ซื้ออ่าศูนย์สี่สี่ศูนย์นะครับอืมวันนี้ผมฟันอยู่ที่สี่ศูนย์ศูนย์สี่นะพี่น้องเด้อ
แต่ว่าสงสัยเสียออกสี่สี่พันว่าเมียเก่ามามันก็จะออก
เอา
เลขเก้า
เออเอาลองเบิ่ง <laughs> กะกะว่ากันไปครับเอาคลิปนี้กะใส่
รถ รถกะสีล้อไม่ยิงกะส
เออี ใส่วิจารณญาณในการรับชมนะพี่น้องเด้อครับ อ่าอันนี้คือแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อทันยี่ดองเอาพี่น้องพอกันชิมหน้ากันแล้วกันไปแล้วครับเดี๋ยวสีเข่าถนนใหญ่แล้วสิพานไปหาซื้อของซื้อแนวอยู่แนวกินกันอ่ามืออื่นกะมีงานอีกละคุณอยู่ทางกุดจับครับไปถ่ายเอ็มวีให้เขา ปิดก้อนพี่น้องครับเดี๋ยวสิใส่เข็มขัดนิรภัยกันเดี๋ยวตำรวจสิมา จมอีกครับบาบ่เคารพกฎจราจรยังสันสีไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ